ก๊อฟนะครับมาจากโคราชนะครับตอนนี้ก็คือทำอสังหาริมทรัพย์อยู่นะครับก็เป็นการ flip คอนโดครับถ้าเริ่มตั้งแต่ผมมารู้จักคำว่า flipping renovate นะครับก็คือเดือนตุลาคมเมื่อปีที่แล้วผลลัพธ์ตอนนี้นะผมบอกได้เลยว่ามันเหนือความคาดหมายที่เราจะคิดเมื่อก่อนเราไม่รู้อะไรเลยและเราก็คิดว่าเราทำคงทำได้แค่นี้แหละอย่างมากที่สุดแต่เมื่อเรามาได้เรียนรู้ครับเรามาเห็นว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างที่เราไม่รู้และไอ้อะไรหลายๆอย่างนั่นนะพอเรารู้แล้วมันเสริมกับศักยภาพที่เรามีครับมันทำให้เกิดการ เติบโตอย่างรวดเร็วจนเราคาดไม่ถึงนะครับโค้ชที่ไหนเขาก็สอนเราได้ครับแต่ถ้าคุณมีปัญหา คุณอยากจะถามเป็นตัวหนังสือหรือคุณอยากจะเจอโค้ชที่เขาตอบกับคุณเนี่ยแบบปากต่อปากครับถ้าคุณอยากจะเจอโค้ชที่ตอบกับคุณแบบปากต่อปากตัวต่อตัวผมว่าที่นี่ครับให้คำตอบนั้นกับคุณได้เลยครับคุณเริ่มทำงานเริ่มทำธุรกิจอสังหาการเริ่มต้นคือเรื่องสำคัญถ้าคุณก้าวข้ามผ่านทรัพย์แรกไม่ได้เนี่ยมันจะติดไปตลอดทางจนคุณจะล้มเลิกไปแต่ที่นี่ผมมั่นใจได้เลยว่าถ้าคุณใส่ใจคุณจับมือกับโค้ชโค้ชพร้อมจะจับมือกับคุณอยู่แล้วนะครับมาที่นี่ครับยังไงก็สำเร็จ